สวัสดีครับพวกผมจักรกินเที่ยวทางเกษตรนะครับเอ่อวันนี้ก็อยู่ที่บรรยากาศหลังบ้านอีกแล้วนะครับ เป็นบ้านป่านะครับ บรรยากาศหนาวๆอุ่นๆ ช่วงนี้นะครับก็ปลายฝนต้นหนาวแล้ว ไปได้กุ้งมานะครับ วันนี้ได้กุ้งจากตลาดมา ห้าสิบ บาทนะครับ ได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าครัวไปทำเมนูก้อยกุ้งกันเลยดีกว่านะครับ
คำเตือนคลิปวิดีโอของจักรกินเที่ยวทางเกษตร เป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตพื้นบ้าน การกินการอยู่แบบบ้านๆ รับชมเพื่อความบันเทิงเพลิดเพลิน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
นี่ครับก็เป็นกุ้งสดๆเลยนะครับ แล้วก็มีผักชีนะครับ หอมซอย น้ำยำนะครับ แล้วก็มีผักแก้มนะครับ ก็มีผักกระเฉดสตอมะเขือแตงกวาผักสลิดนะครับ ผักกาดสลัดถั่ว จากนั้นก็ต้มน้ำให้เดือดนะครับ แล้วก็ใส่กุ้งลงไป ต้มให้สุก เมนูนี้เป็นเมนูก้อยกุ้งสุกนะครับ ทำกินกันแบบง่ายๆ ต้มไปสีสันก็เริ่มจะออกแล้ว เร่งไฟให้สุกนะครับ สุกแล้วนะครับ จากนั้นก็ ตักมากรองน้ำออกนะครับให้สะเด็ดน้ำนิดนึงนะครับ
โอ้ยแต่แต่พริก
พักไว้นะครับ
เที่ยง
แล้วก็
กินนี่เอาเอาไปกินบ้านเอาไม่ทันไปใส่พริกเลยน่ะ
มาใส่ น้ำยำลงไปนะครับ ก็จะมีความเปรี้ยวนำนะครับ ปรุงรสตามใจชอบนะครับ ชอบแบบไหนก็ปรุงลงไป
แม่บ้านแม่ก็มาซื้อให้
อ่ะก็มาซื้อที่กันแหละ
นะครับ
นี่จ้ะ
อร่อย จะเอาให้ของเขาคนละห่อ
ก็คนให้
จ้ะจ้ะจ้ะ
คนละห่อของเขาน่ะไม่ใส่พริก
กุ้งกับ
จ้ะ
น้ำยำเข้า
ฉันไม่ใส่พริก
จ้ะ
กันนะครับ
ของเขาสามห่อด้วยห่อสามห้า
จ้ะให้พริกสองไม่ใส่หนึ่ง
แต่เอาพริกเลยนะ
คนไปเรื่อยๆเลยนะครับ
น่าจะเหลือใส่
ร้านของเรานี่แหละ
จ้ะ
จากนั้นก็ใส่ข้าวคั่วลงไปนะครับ เพิ่มความหอมให้กับก้อยกุ้งนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ให้เข้าน้ำเข้าเนื้อ คนๆไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่หอมซอยนะครับ ก็จะเพิ่มความหอม ให้กับก้อยกุ้งนะครับ
โอ้ยใส่พริกกระเทียมไม่ได้ใส่พริกป่น
นี่ครับ ใส่ผักชีลงไปนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันสีสันเริ่มสวยงามแล้วนะครับ นี่ครับ
อ๋อจะชิม
เคล้าให้เข้ากันคนไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตักใส่จานเลยนะครับ โอ้โห เยอะแยะเลยนะครับวันนี้ ก้อยกุ้ง แซ่บ คาดว่าแซ่บแน่นอนนะครับ โอ้พูนจานเลยเยอะอีกแล้ววันนี้
เอายัง
ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นโต๊ะชิมกันเลยดีกว่านะครับ นะครับก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูก้อยกุ้งนะครับก็วันนี้ก้อยใส่พริกสดนะครับแล้วก็ใส่ ข้าวคั่ว เป็นเมนูง่ายๆก็มี ผักเครื่องเคียงก็เป็นพวกผักสลัดผักกาดนะครับแตงผักสลิดแล้วก็มะเขือผักกระเฉดมีสตอนิดหน่อยมีถั่วด้วยนะครับเนี่ยครับก็ข้าวเหนียวมาแล้วก็มีแคบหมูเนี่ยครับ แคบหมูก็ จากชุมชนของเรานี่แหละหมูกระจกนี่แหละครับนี่ครับ อืม ครับ อืม นี่ครับกุ้ง สดๆเอามาลวกหวานเลยนะครับ อือหือ อืม แคบหมู อืมเข้ากันอยู่ครับ กินกับแคบหมู อืม ผักสลิดอ่อนนะครับอันนี้ ของอร่อย อือหือ กุ้งตลาดห้าสิบบาทยังเยอะด้วยนะครับ เมนูนี้ก็เป็นแบบเหมือนก้อยทั่วไปนะครับ ที่ทำทั่วไปแหละแต่เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสด อร่อยดีฮะ อืม อร่อยเลยครับ กินเพลินเลย เมนูนี้ เป็นกับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ได้นะครับ แบบนี้ กุ้งก็ได้ ซื้อมาจากตลาด อืม <coughs> ก็ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่ทำกันแบบง่ายๆในบ้านนะครับ เขาเรียกว่าก้อยกุ้งนะครับ ก็แซ่บดีฮะสำหรับ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องของจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับ ก็คลิปหน้าจะไปกินไปเที่ยวที่ไหนก็ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อร่อยครับ อร่อยเมนูนี้ทำตามได้เลยนะครับ กินแบบแซ่บๆนะครับ ก็คลิปนี้คงไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ